สวัสดีค่ะ ราศีกุมภ์ ราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภาคม 2567 MALI TAROT แม่หมอพลังบวกค่ะ วันนี้มาส่งพลังบวกให้กับชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กุมภาถึง 14 มีนา ดวงเป็นแบบโดยรวมอาจไม่ตรงทั้งหมดได้ นะ เดี๋ยวขอเลือกไพ่ให้กับชาวราศีกุมภ์ สนใจเช็คดวงส่วนตัวแอดมาได้ที่ dr. MALI TAROT สอบถามเรื่องการเช็คดวงส่วนตัว แบบมีค่าครูได้นะคะ พลังงานของราศีกุมภ์ เลือกไพ่ให้กับชาวราศีกุมแป๊บหนึ่ง วันนี้นะแม่หมอมาทำคลิปบริเวณวัดปงน้อย ก็อาจจะมีเสียงน้องเนนกวาดบริเวณลานวัดบ้าง มีเสียงนกบ้าง เสียงรถบ้างนะคะ เพราะว่าแม่หมออยากได้นี่แหละ ประตูวิหารวัด คือเป็น background ที่สวยอ่ะ คือลวดลายสวย แม่หมอก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชม ให้ได้รับชมกันแบบ จะได้ไม่ซ้ำซากจำเจอ่ะ เรากลัวเบื่อไอ้เรื่องฉากนี่แหละ ก็เลยอยากเปลี่ยนสถานที่บ้างให้ท่านผู้ชมได้รับชม อะไรที่มันเป็นฉากสวยๆงามๆนะ โดยเฉพาะลวดลายของประตูวิหารวัดเนี่ย แม่หมอคิดว่ามัน ไม่รู้ว่าเราชอบอะเราก็เลยอยากนำมาฝากท่านผู้ชมเนาะ มาดูพลังงานของชาวราศีกุมภ์ เป็น10ไม้ค่ะ10ไม้ งานเด่น เงินเด่น อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ งานเด่น เงินเด่น ไพ่เด็กถือถ้วย กิจการดีค่ะ กิจการดี สี่ไม้ สี่ไม้ ราศีกุมภ์ มีคิงเหรียญด้วย มีคิงเหรียญด้วย จะตั้งตัวได้เร็วนะ คิงเหรียญเนี่ย Wheel of Fortune ลักษณะของไพ่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ วางตรงนี้ ลักษณะของไพ่ เป็นการเดินทาง มองว่าการเจรจาถ้าเป็นเด็กถือถ้วยเนี่ย การเจรจาจะได้รับผลดีค่ะ มี10เหรียญ สิ่งใดที่ตั้งใจไว้ชาวราศีกุมจะทำได้สำเร็จ มันมี7ถ้วย มี7ถ้วย จะได้เงินก้อนใหญ่ คือคุณจะมีเงินเยอะ จะมีการเงินพร้อมสำหรับการทำธุรกิจ เป็นจังหวะของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคม ไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่สองไม้ นั่นไง ขึ้นมาแล้ว เป็นการเตรียมการเปิดกิจการ เป็นการเตรียมการเปิดกิจการ เป็นการทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ หลายๆท่านราศีกุมที่พร้อม พร้อมทั้งเงิน พร้อมทั้งการช่วยเหลือการผลักดันนะคะ จากหลายๆฝ่าย จากผู้ใหญ่ก็ได้ คนในครอบครัวก็ได้ มีเกณฑ์การทำธุรกิจส่วนตัว มีสองไม้ค่ะ มีเกณฑ์การทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์การเปิดกิจการ และทำกิจการหลายอย่าง สองไม้สำหรับชาวราศีกุม มีงานหลายๆอย่างที่ทำให้ได้รับเงิน รับเงินมาแบบเต็มกระเป๋าเลยนะ รับเงินมาแบบเต็มกระเป๋า หลายๆท่านจึงมีเกณฑ์การซื้อของชิ้นใหญ่ในเดือนพฤษภาคม ได้บ้านใหม่ มีเกณฑ์การสะสมทรัพย์ มีเกณฑ์สะสมสิ่งของทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทอง มีความล่ำซำเลยสำหรับราศีกุมในเดือนพฤษภาคม การเงินสะพัดดี การเงินสะพัดดี คิงเหรียญ เป็นเจ้าคนในคน มีทรัพย์สมบัติเยอะ มีบริวารเยอะ แล้วก็มีสิ่งที่จะต้องดูแลจัดการเยอะเลย มันมี10ไม้ ราศีกุมจะช้าหรือเร็วนะ บอกเลยว่าการที่คุณขยันทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัว คุณจะเป็นเศรษฐีเร็วนะ คุณจะรวยเร็วด้วย แล้วก็การเดินทางติดต่อเจรจาเป็นผลดี วาจาเป็นเงินเป็นทอง โชคลาภได้ลาภลอยด้วย มีเกณฑ์มีโอกาสถูกรางวัล ถูกลอตเตอรี่ ได้รับโชคลาภ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยได้รับมรดก เป็นคนที่มีมรดกเยอะสำหรับราศีกุม มีที่ดินเยอะ มีบ้านหลายหลัง ดวงชะตาเนี่ยมักสุขสบาย ไม่ได้ลำบาก เกณฑ์ชะตาสุขสบายไม่ได้ลำบากนะสำหรับตัวของราศีกุม แต่มักจะเหนื่อยเพราะคนอื่น เดือดร้อนเพราะคนอื่น ประเภทแบบบริวารเนาะประเภทแบบคนรอบข้าง ต้องมาคอยแก้ไขต้องมาเช็คมาดู มาช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือคนอื่นสำหรับราศีกุมเป็นอย่างนั้น การงานของตัวเองอะไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากมักจะได้ไปแก้ไขเพราะคนอื่นทำงานผิดพลาด ตัวเองก็จะต้องมานั่งดูมานั่งตรวจสอบ เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาเดือดร้อน การในทีมงาน ในทีมงานในกลุ่ม ที่เราทำงานร่วมกัน ต้องช่วยเหลือกันนะในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมงานจะมีปัญหาเพราะบริวารเพราะคนรอบข้าง จะโดยแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีก็คอยช่วยเหลือกันนะคอย support กัน อย่าแบบ อย่าเรียกว่ากระหน่ำซ้ำเติม อย่าต่อว่า ใช้คำว่าช่วยเหลือกันจะดีกว่า การงานมันก็จะได้ไปอย่าง ไม่มีปัญหา ทำงานร่วมกันอย่างสบายใจก็มาช่วยกันแก้ไข อย่างนี้สำหรับหน้าที่การงานของชาวราศีกุม ในเดือน พฤษภาในเดือนพฤษภา บางทีคนเราอ่ะมันพลาดกันได้แต่พลาดแล้วก็อย่าไปต่อว่ากันให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันจะดีกว่าสำหรับชาวราศีกุม งานจะเดินค่ะงานจะเดินงานจะเดินเนาะ ประเภทที่แบบ เป็นงานทางไกลได้เป็นงานทางไกลได้หรือ ชาวราศีกุมที่ทำงานอยู่ต่างแดนต่างถิ่น เป็นเดือนที่ราศีกุม จะพึงพอใจ ในการทำงานคือ มันได้รับช่องทางของการทำมาหากิน มันได้รับเงิน คือลงหลักปักฐานตั้งหลักได้สองไม้ราศีกุมตั้งหลักได้นะ ตั้งหลักได้หลายๆท่าน บางท่านก็อย่างที่บอกเดือนนี้เป็นเดือนที่ราศีกุมมีเกณฑ์การเปิดกิจการใหม่ เปิดกิจการใหม่มีบริวาร มีเกณฑ์การทำงานเพิ่มขึ้นหนักขึ้นเพื่อเงินเพื่อความมั่นคง จึงเป็นเดือนที่ดีนะสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยเป็น ราชินีถือถ้วย เป็นคนเก่งรอบด้านทำงานเก่งวางแผนเก่ง รู้ว่าจังหวะไหนควรทำอะไร จึงไม่ค่อยพลาดในการทำงานในการลงทุน เป็นคนที่มีความรอบคอบสำหรับชาวราศีกุม จึงตั้งตัวได้เร็วและมีทรัพย์สมบัติเยอะมีเงินเยอะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยอยากจะบอกราศีกุมว่าสุขภาพคุณไม่ได้เต็มร้อยนะ บางครั้งเนี่ย หลังก็ไม่ดี ปวดหลัง ปวดท้ายทอย เป็นไมเกรนปวดหัว แล้วก็รวมไปถึงเลือดลมภายในก็ไม่ค่อยดี เวลาเจ็บป่วยเนี่ย ในเดือนพฤษภาคม อย่าลืมไป ตรวจเช็คร่างกายไปหาหมอ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ป่วยหนัก เป็นโรคประจำตัวไปเลยอย่างเงี้ย ราศีกุมบางท่านเนี่ยมีกรรมพันธุ์ของ โรคประจำตัว บางคนเป็นเร็วมากเลยนะ เบาหวานความดัน ไขมันสูง แล้วก็รวมไปถึง ความสมดุลในร่างกายที่จะทำให้ป่วยเป็นโรคประจำตัว ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางครั้งวิงเวียนหน้ามืดได้ เป็นลมได้นะ หรือปวดหัวปวดหัวหนัก พักผ่อนกันบ้างสำหรับชาวราศีกุมภ์ ดูแลสุขภาพให้ดี ดูแลสุขภาพกันให้ดี เดือนพฤษภาคมเนี่ยจะได้ของฝากถูกใจด้วยสำหรับราศีกุมภ์ เดือนพฤษภาคมราศีกุมภ์จะได้ของขวัญของฝากถูกใจ จะมีคนนำของฝากมาให้ ราคาแพงนะ เป็นพวก เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองอะไรนี่แหละ เป็นของโปรดของชอบของเรา ราศีกุมภ์เลย หรือมีเกณฑ์การสะสม หรือมีเกณฑ์การซื้อให้กับคนรักคู่ครองได้นะ จะได้ แก้วแหวนเงินทองใหม่ๆ เพชรนิลจินดาอะไรใหม่ๆกันนี่แหละ ราศีกุมภ์นี่แหละ เรื่องงานก็ดีดี เรื่องเงินก็ดี ในเรื่องของความรัก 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 มีคู่แล้ว ราศีกุมภ์ มีคู่แล้วจะได้พบคู่ จะได้พบคนคุย สี่ไม้นี่ คุยนาน และมีเกณฑ์การ พบปะผู้ใหญ่ มีเกณฑ์การคุยกันเรื่องงานมั่น สี่ไม้ นะ มีเกณฑ์การพบปะพูดคุย หรือมีเกณฑ์การแนะนำ มีเกณฑ์พาไปรู้จัก มักจีกับครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้ นะ สี่ไม้ จะเจอคนรักความรัก และได้คบ 10ไม้ ก็ประมาณว่าพากันไปรู้จักมักจีกันก่อน สนิทสนมเปิดตัว มีความรักแบบเปิดตัว มีความไม้ 10ไม้ พอเปิดตัวปุ๊บ จะเจอความรักที่ เขารับผิดชอบ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเข้ามา มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิต เป็นเรื่องของพรหมลิขิต รับผิดชอบการกระทำ รับผิดชอบในเรื่องของ การคบหาดูใจ เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับตัวราศีกุมมากๆ ให้ความสำคัญคุณคือ คนเดียวในใจเขาน่ะ คุณจะเป็นคนที่อยู่ในใจเขา สำหรับราศีกุมนะ ความรักคือคุณเป็นคนสำคัญมากๆ เขาจึงดูแลคุณดีมาก เอาใจใส่คุณดีมาก เจอความรักแบบ ในวันข้างหน้าเนี่ย แต่งแน่นอน ได้คบได้แต่ง ความรักสมหวัง เพราะว่าเขาให้ความสำคัญ เขาให้ความสำคัญ แล้วคุณเป็นดังประหนึ่งแบบเจ้าหญิงเจ้าชาย เจ้าหญิงเจ้าชายในที่นี้หมายถึงว่า เป็นคนที่สำคัญมาก ไม่มีใครสำคัญมากไปกว่าตัวของชาวราศีกุมภ์ ความรัก จึงค่อนข้างที่จะแบบใจฟู เป็นเดือนที่ใจฟูสำหรับชาวราศีกุมภ์หลายๆท่าน จะใจฟูในเรื่องของความรักกันนะ มองว่า เมื่อเราเจอคนที่ให้ความสำคัญกับเราอะ มีใครบ้างไม่ภูมิใจ มีใครบ้าง ไม่รู้สึกแบบปลื้มปริ่ม ไม่รู้สึกแบบ รู้สึกว่ามันเติมเต็มอะ มันเติมเต็ม การเจอความรักที่ดี ความรักที่ทนุถนอม ความรักที่ให้ความสำคัญเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณเจอคู่นะ คุณเจอคู่ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยถนอมน้ำใจ ไม่เคยแบบให้กำลังใจ มีแต่แบบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ไม่เคยดูแล ไม่เคยใส่ใจเนี่ย ระวังนะ อันเนี้ยปลอม ปลอมเยอะ ความรักแบบปลอมๆ อย่าไปคิดที่จะไปคบ อย่าไปคิดที่จะรักษา เรานี่แหละจะเดือดร้อนนะราศีกุมภ์ ถ้าจะรักใครสักคนหนึ่ง ให้รักคนที่เขาใส่ใจเรา เขาให้ความสำคัญกับเรา เราจะเป็นที่หนึ่งเขา เขาก็จะเป็นที่หนึ่งในใจของเราค่ะ นี่ก็คือดวงของราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภา 2567 ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีงาน มีเงินเยอะๆ มีความรักที่ดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันนะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ